เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้ว ก็ สำหรับ EP นี้เราจะไปขนย้าย NPC นะครับ สัก 2 ตัวนะครับ ก่อนอื่น ผมว่าผมจะคราฟอุปกรณ์นิดนึงนะครับ อุปกรณ์เพชร เราครับ pickaxe ก่อนก็แล้วกัน ขวานผมก็ครับเร็วนะฮะ เรามาครับ pickaxe โอเค สักหนึ่งอัน แล้วก็ ดาบ ไม่ ดาบเดี๋ยวค่อยครับ เอาที่ขุดดินก่อนก็แล้วกันนี่ เดี๋ยวเก็บเพชรไปก่อน ตอนนี้ ถ้าเอนซานก็ เวล28 เดี๋ยวหาเวลแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ นี่ ดูสี 28 โอเค 29 แล้ว 30 มาดูซิว่าเราจะได้อะไรนะ ราพิษ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้โอเค เดี๋ยวก่อน เอาเวลอีกนิดนึง ตอนนี้ เดี๋ยวหาอะไรมา ย่างแป๊บนึง เผาแป๊บนึง ปลานี่ อีกเวลนึง โอเคพอละ เก็บไป แล้วก็มา enchant กันต่อปึ๊บ โอเค เก็บของ อ่ะ ผมก็ได้ครับรางรถไฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ น่าจะพอนะครับเดี๋ยว ครับ อีกอันนึงนะครับ ต้องมีทอง โอ้ทองมีนิดเดียว ทองหายไปไหนหมด มันต้องใช้อะไรบ้าง โอ้โห ต้องมีเลสโตนด้วย อ่ะ ได้มาแค่6อันเอง ทองไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ โอเคไม่เป็นไรนะครับ มา เดี๋ยวมันเริ่มเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวไปเอาไม้ก่อน ชึบ ไม้ นี่ เอามาแค่นี้น่าจะพอแล้วก็ครับรั้ว อ่ะ แล้วก็ไม้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เยอะไปหรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะลาก NPC มาไว้ ผมเตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยละ มา จึ๊บ โอเค เอ๊ะ แกะตาย อย่าบอกนะมีหมา หมามันชอบเข้ามาในเล้าสัตว์ของเรานะ โอเคมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับ ผมก็ได้เตรียมพื้นที่เรียบร้อยละ ผมจะลาก NPC มาไว้ แถวๆนี้ก็แล้วกันนะครับ น่าจะโอเค เดี๋ยวมาล้อมรั้วก่อนก็แล้วกัน ตรงนี้ปึ๊บ อันนี้ไม่น่าใช่ ล้อมปึ๊บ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  อ่ะ ปิดตรงนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กว้างอีกนิดนึงอ่ะ แค่นี้น่าจะโอเคนะกว้าง น่าจะกว้างอยู่นะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ตรงนี้ด้วยปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวดินตรงนี้ขุดทิ้งก่อน ขุดทิ้งไปเลยนะ ปึ๊บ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  อ่ะ แล้วก็ปิดไปเลยปึ๊บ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  เรามาเริ่มวางรางรถไฟกันดีกว่านะ โอเคจากตรงนี้ ปึ๊บ นี่ รางรถไฟน่าจะไม่พอนะครับ โอเคเอาออกมา ตรงนี้ปึ๊บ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  เร็ว อ่ะ เดี๋ยวขอวางรางรถไฟแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็ รางรถไฟไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปคราฟมาเพิ่มนะครับโอเค เดี๋ยวขอไปคราฟมาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็ผมก็ได้คราฟรางรถไฟมา เรียบร้อยแล้วแล้วก็ เหล็กเราก็หมดเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับตอนนี้ เวนละไง เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ อุ๊ย อู้เจอสุนัขจิ้งจอก โอเคเดี๋ยวมาวาง รางรถไฟกันต่อนะปึ๊บ นี่ค่อยๆวางไป ตรงนี้ก็ขึ้นไปเลยนะ ปึ๊บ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  โอเค หักเร็วนิดนึงอ่ะ หมด นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ดูสิจะถึงไหม เหล็กไม่มีแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มาถึงอยู่นะปึ๊บปึ๊บ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรา ฝนตกอีก โอเคตอนนี้ ก็ถึงเวลาที่เราจะลาก NPC ไปเรียบร้อยละ ลงจากรถก่อนปึ๊บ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  เดี๋ยวขอยืมสักอันหนึ่งปึ๊บอ่ะ เอาตัวนี้เลยแล้วกันนับ รางรถไฟออกมา ว่างว่าง ปึ๊บ ดันดันอ้าววิ่งเร็วเหลือเกิน อะไรครับเนี่ย จะวิ่งเร็วไปไหน ปึ๊บปึ๊บโอเคได้ละหนึ่งตัว เดี๋ยวค่อยดันไปนะปึ๊บปึ๊บ ค่อยๆดันไป โอเค ดัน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  โอเค เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันตัวหนึ่ง เดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งก่อนนะปึ๊บ อ่ะ ค่อยๆดันไปนะ นี่ โอเคดันไปต่อ เชิบ ค่อยๆดันค่อยๆดัน ใกล้จะถึงแล้ว เย้ย อะไรอะไร ตกใจหมด เชิบเชิบ โอเค นี่ ไปละหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งไปเลยตามไปเลยฟึบฟึบฟึบ โอเค ทีนี้ก็คอยดันไปนะ ปึ๊บปึ๊บ ไป ไปไปไป โอเค ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหตามไม่ทันเลยครับตอนนี้ วิ่งวิ่งวิ่ง ชึบ หาย โอ้ ตามไม่ทันหายไปไหนโอ้โหโอ้โหวับวับ นี่ ไปเลยไป โอเคทีนี้ก็ถึงที่หมายสักทีนะ เย้ยไม่ต้อง เย้ย อะไร มานี่ ฟึบฟึบฟึบดักก่อนดักรถ เดี๋ยวเอาตัวนี้เข้าคอกก่อนครับ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้อ่ะ เอาอีกละ เบรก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  ไปเลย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  อย่า ไปไปไป ดันตัวนี้ไปก่อน เอาวางผิดอีก จะมาวางอะไรตรงนี้ เย้ยกลับมานี่ กลับมากลับมา ไปเลยไปนู่น โอเค เข้าไปในรั้วเลย เข้าไป เข้าไป ปิด แล้วเราก็ แป๊บหนึ่งนะ เราจะวางทำไมแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไป นี่ เอาเตียงก่อน มีเตียงอยู่ ขนแกะตรงนี้ทุบมา ปึ๊บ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  แล้วก็เอามาทำพรม เตียงพวกนี้ก็ทุบมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบชึบ โอเค แล้วก็ เอาเตียงมาวาง เดี๋ยวต้องปักท็อตด้วยนะครับ เดี๋ยวซอมบี้เกิด นี่ในมุมนี้ โอเค วางเตียงก่อน ปึ๊บ ชึบ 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 วาง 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 โอเค วางไปปึ๊บ อ่ะ แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ ทุบออก โอเค หญ้ารก ฟึบ ฟึบ อ่ะ เดี๋ยวไปเอาขนมปังมาก่อนนะ เอามาให้มันนะ ขนมปัง ขนมปัง โอเค แล้วก็ครับ ท็อตมาด้วยนะครับ เอามาปักกันซอมบี้เกิดนะครับ มาทางนี้ สะพานนี้ก็ยังไม่ได้สร้างอีกนะ ปึ๊บ เอาถ่านออกมาด้วย แล้วก็ขนมปังนี่ โอเค แค่นี้ แล้วก็ครับ ทอดมา นี่ มา อ่ะ โอเคมาถึงละ อู้ มีเด็กออกมาแล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์หญ้าตรงนี้ก่อนนะ ปึ๊บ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  เคลียร์ให้หมดเลย นี่เคลียร์ เอาออกให้หมดหญ้า โอเค แล้วเราก็ให้ขนมปังมัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็ให้มัน ผสมพันธุ์กันนะโอเค แค่นี้ ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ให้มันผสมพันธุ์กันให้มีลูกหลานเยอะๆก่อนก็แล้วกัน แล้วค่อยมาทำฟาร์มเหล็กนะครับโอเค บายบายนะครับ